เบาะแสจากยุคน้ำแข็ง ทีมนักวิจัยเจาะภูเขาน้ำแข็งแอนตาร์กติกา เผยข้อมูลภูมิอากาศย้อนหลัง 1.2 ล้านปี วันที่ 11 ตุลาคม 2025 แอนตาร์กติกา ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติ จากสถาบันวิจัยสภาพภูมิอากาศโลก International Climate Observatory ประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญ หลังสามารถเจาะและละลายน้ำแข็งจากชั้นลึกสุดของแอนตาร์กติกาได้สำเร็จ ซึ่งเผยให้เห็นข้อมูลทางภูมิอากาศที่เก็บกักไว้ในชั้นน้ำแข็งอายุเก่าแก่กว่า 1.2 ล้านปี การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณโดฟูจิ ซึ่งเป็นพื้นที่สูงและหนาวที่สุดแห่งหนึ่งของทวีปน้ำแข็ง โดยทีมวิจัยใช้เทคโนโลยีเจาะแกนน้ำแข็งลึก Deep Ice Core Drilling เพื่อดึงตัวอย่างน้ำแข็งจากความลึกกว่า 3,000 เมตรขึ้นมาศึกษา ภายในน้ำแข็งแต่ละชั้นมีฟองอากาศจิ๋วที่บรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนไว้ ทำให้สามารถวิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และปริมาณก๊าซเรือนกระจกในยุคโบราณได้อย่างละเอียด นักวิทยาศาสตร์ระบุว่า ข้อมูลใหม่นี้ช่วยยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลกในอดีต เกิดขึ้นเป็นวัฏจักรที่สัมพันธ์กับการหมุนรอบของโลก และการเอียงของแกนโลก แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ ปัจจุบันปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ สูงกว่าค่ามาตรฐานในรอบ 1 ล้านปีมากกว่า 2 เท่า ซึ่งบ่งชี้ถึงผลกระทบจากกิจกรรมมนุษย์โดยตรง ดรไฮเดนบรูคส์หัวหน้าทีมวิจัยกล่าวว่า น้ำแข็งในแอนตาร์กติกาไม่ใช่แค่ของแข็งสีขาว แต่มันคือคลังข้อมูลของโลก เมื่อเราศึกษามัน เรากำลังอ่านประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์เราเอง ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งต่อให้กับองค์การสหประชาชาติ และหน่วยงานสิ่งแวดล้อมทั่วโลก เพื่อใช้ประกอบการพยากรณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต รวมถึงช่วยวางแนวทางการลดการปล่อยคาร์บอนในระดับนานาชาติ